สวัสดีค่ะมาพบกับ Channel วันนี้มีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเด็กๆและพี่สาวเราไปเข้าค่ายนะแล้วก็มีประเด็นหนึ่งนะคะ คือเราไปสร้างน้องของไมค์แล้วเบบี้มาร์คนะคะ นี่มีเบบี้ไมค์เบบี้มาร์ค เขาเป็นเด็กอยู่นะคะ นี่ดูสิแต่ละคน แต่เราชอบชุดพี่สาวเรามากเลยอะ งั้นเราไปตะลุยวันนี้เราก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะ แต่ละคน ทำอะไรดีอะปิกนิกดีไหม ทำไม่ได้ ไม่ได้ รู้สึกว่ามิ้นนะคะคุณขาคุณรถเยอะมากฉันก็ต้องพาคุณมาเข้าห้องน้ำนะ ต้องดูแลมิ้นนะคะ ไม้ให้หน่อยไม้ คุณมิ้น คุณต้องมาอาบน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะ ขออาบน้ำหน่อยอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ นี่เด็กมีชุดว่ายน้ำไหม เราต้องสแกนซูมโอ้ยมีชุดว่ายน้ำ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำให้เด็กแต่แบบนี้ก็สวยนะ ไปแน่ <coughs> เดี๋ยวจะให้ไมค์ มาอาบน้ำดีกว่า เจอส่วนเจต้องไปอะไรที่มัน มาผิงไฟ คนหนึ่งมาเข้าห้องน้ำ เลี้ยงซิมนี่มันก็ยากเหลือเกิน เราจะไม่ใส่เพชรดูนะคะเราจะลอง เฮ้ยทำไมชุดว่ายน้ำเป็นสีฟ้าอ๋อเราเปลี่ยน ส่วนคนนี้ ใครนะหงหง หงยิงหงหัก ให้หงมาทำอะไรดีอ่ะ โอ้ยดูดิเป็นเด็กเราทำอะไรไม่ได้เลย อ่ะมานอนแล้วกัน ยังมีอีกอ่ะ เข้าห้องน้ำ มาเข้าห้องน้ำนี้ก็ได้ เซลฟี่ไม่ได้ด้วย แล้วก็ต้องมาดูเด็กแต่ละคนอีกเนี่ย ใครหิว เดี๋ยวเรา ใครผิงไฟคะ คุณเลิกผิงไฟแล้วคุณมากินเลยค่ะ กินกิน นี่เรามาเล่นพี่สาวเรา เดี๋ยวเราจะให้พี่สาวเรามีแฟน เฮ้ยพี่ทำไมพี่อาจูงกระเบย เดี๋ยวเราจะให้พี่เรากลับบ้านงั้นเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะ อวดชุดวัยรุ่นด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลย เราก็มาถึงบ้านเป็นอันเรียบร้อย โอเค งั้นเราไปเปลี่ยนตัวให้พี่เราใหม่เพราะว่าพี่เรามาตั้งค่ายใช่ปะ ไหนพี่เราอะ แต่ว่าก็สวยนะชุดนี้ พี่ไอไอ ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย อาจจะยินเสียงรบกวนหน่อยเพราะว่าน้องกรู เนี่ยมันเป็นชุดแบบนี้ชอบกระโปรงอะค่ะ กระโปรงสวย นี่มันเป็นแบบนี้ เราไปซื้อมานะคะ เราไปซื้อมา นี่แบบนี้ก็มีแบบนี้นะคะ ที่แบบนี้ก็สวย จะไม่ขามันเป็นแบบ เหมือนเราถูกฟันเลย แบบนี้ก็สวย แบบนี้จะสวยกว่านะ แบบนี้ก็มีแบบบานชื่น นี่แบบนี้ แบบนี้นะที่เราเอา มีหลายแบบแล้วก็มี เป็นกระโปรงสั้นดูดิ แล้วทำไมขามันเป็นท่อนๆอย่างนั้นไม่สวย เราใส่อันนี้ดีกว่า แบบนี้ดีกว่าเนาะสวยดี แต่ก็อยากได้แบบนี้ แบบนี้ดีกว่า แบบนี้กางเกงดำ นี่แบบนี้ดีกว่า นี่เธอไม่ชอบขามันเป็นเหมือนถูกตัดอะ ชุดนอน อีชุดนอนพี่ ใส่ลงเฮ้ยแบบนี้น่ารักเอ้ยแบบนี้แหละ ใส่รองเท้าหน่อย เราก็มาดูรองเท้ากัน สวยนะแบบเนี้ย ใส่แบบนี้ดีกว่าเนาะโอเคค่ะ แดนมาถึงแล้ว เราพี่สาวเราอยู่ไหน เราจะมาโหวตกันว่า เนี่ย พูดถึงพี่สาวพี่สาวก็ไลน์มา พี่อายไลน์มา เล่นอะไร แล้วเรามาเล่นอะไร พี่อา บอกแล้ว สาวไลน์มาก็ดีอ่ะ ถ่ายรูปไปดูหน่อยนี่ตัวพี่นะสวยเปล่า งั้นเรากลับไปดูที่เด็กๆกันเลย มาถึงแล้วเนี่ย เหลืออยู่คนละเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆเข้านอนกันนะคะ ไม่ อย่านะ อย่านะ มายนอนมิ้นก็ต้องนอนด้วย และระหว่างที่เพื่อนเขานอนกันหมดสองคนนี้เขาก็ได้เดินเข้าไปในป่าลึก ดูสิคะเขาเดินไปแล้ว เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดู part ที่3นะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงและ ออมกับหงเข้าไปอะไรในนั้น เดี๋ยวมาดูกันค่ะและไม่ทันใดไม้ก็เดินออกมา และไม้ก็ เฮ้ย อะไรเนี่ยมาเที่ยวป่า เอ๊ะ แล้วยาย ออมกับยายหงเข้าไปอะไรในป่าน่ะ ตามไปด้วยดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน